สวัสดีค่ะเพื่อนๆกับกับศศินาซักรีดเกาะช้าง Thailand นะคะ นี่ตอนนี้ศศินาลงมาที่หน้าหาดแล้วค่ะ นักท่องเที่ยวเล่น เล่นน้ำกันสนุกสนานตอนนี้เป็นไลฟ์ไลฟ์ที่สองนะคะ ตอนนี้ไลฟ์ที่อยู่ที่หน้าทะเลนะคะ ไลฟ์ ทำงานด้วยค่ะออกกำลังกายด้วยนะคะ มาเดินออกกำลังกายด้วยแดดกำลังลงตอนนี้ หกโมงสามสิบห้านาทีนะคะ นักท่องเที่ยวชาวไทยเยอะค่ะ รวมๆกันอยู่นะคะ อันนี้เยอะนะคะ พระพระอาทิตย์กำลังจะกลับบ้านนะคะพระอาทิตย์กำลังจะกลับบ้าน พระอาทิตย์กำลังจะลาลับขอบฟ้านะคะสีสวยไหมคะ นะคะ นะคะศศินาหมุนกล้องเร็ว <laughs> ไปกินน้ำมาละไลฟ์วันนี้ไลฟ์ได้อีกค่ะ ไม่คอแห้งละนะคะ หมวกที่ศศินาใส่นี้คือนะคะศศินาพยายามจะใส่เพื่อเป็นแบรนด์ของตัวเองนะคะ Thailand นะคะ ตอนนี้มาอยู่เดินมาถึง หน้าโรงแรม หน้าร้านอาหารของโรงแรมแม็กนะคะลูกค้าเยอะ ลูกค้าเยอะลูกค้าเยอะ โอ้ดีใจกับเขาด้วยนะ อันนี้ครบตะเกียงนะคะ ตะเกียง ธรรมชาติดีไหม ค่ะ นี่ลงร้านอาหารอ่า โรงแรมแม็ก พนักงานเขาจะใส่แบบฟอร์ม สีฟ้านะคะ
โอ้ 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 โอ้
อันนี้สบายบาร์ สบายบาร์นะคะ โคมไฟสวยๆนะคะ สบายบาร์ สบายบาร์ เดี๋ยววันใด
เฮ้ยวันนี้สนุกดีเลยคนเยอะวันนี้
ฮะ ฮะ
วันนี้คุณรหัสคนเยอะ
เยอะวันนี้พี่ถึงมาไลฟ์ไง
<laughs> ปกติไม่มีเลยนะ
ฮะ
ปกติไม่มีลูกค้านะ
อุ้ยเดี๋ยวก็จะมีทุกวันแหละตอนเนี้ยเนี่ยนะพี่พี่ present ให้ นี่สบายบาร์ค่ะ พนักงานพนักพนักงานสบายบาร์ นะ เดี๋ยวประมาณ ประมาณอ่ารอบ รอบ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  สองทุ่ม
สองทุ่มครับกระบองไฟครับ แล้วก็มีชุดใหญ่ สามทุ่มสี่สิบห้าครับ อ่าวันนี้สบายบาร์คือมีกระบองไฟโชว์สองรอบครับผม
ค่ะ
รอบแรกสองทุ่มครับผม
ค่ะ
แล้วก็ต่อไปจะมีการแสดงดนตรีสดครับผม live music
อ่าได้มี
สองทุ่มครึ่งแล้วก็ผ่านมาหนึ่งชั่วโมงแล้วก็สาม สามทุ่มสี่สิบห้าครับ
จะ
แล้วก็มีกระบองไฟชุดใหญ่ครับผม วันนี้จัด
อ่า
จัดนัด
จัดเต็มจัด
จัดเต็มเลยครับผม
เอ่อจัดเต็มค่ะสำหรับ
ครับขอบคุณครับ
เกาะช้างสบายบาร์ค่ะ
ครับผมได้ครับ
เกาะช้างสบายบาร์นะคะเกาะช้างสบายบาร์นะคะเดี๋ยวไม่รู้ว่าศศินาจะอยู่
ครับผม
<laughs> อยู่ ได้ดูหรือเปล่า ขับรถเนี่ย นี่พนักงาน
ครับ
เนี่ยทักทายทักทายนะคะพนักงานควงกระบองไฟด้วยไหมเนี่ย
ครับครับ
เนี่ยเห็นไหมควงกระบองไฟพ่อหนุ่มรูปหล่อไม่รู้ว่าศศินาจะได้ดูเปล่าเพราะว่ากลัวกลับดึก เกกลับคนเดียว
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะโนสนุกสนานนะอ่าสบายบาร์ นะคะโคมไฟสวยๆนะ ค่ะ พระอาทิตย์กลับบ้านไปแล้วนะคะ โอ้ท้องฟ้าท้องฟ้านะคะ ทะเล นะคะสำหรับเกาะช้างเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่สวยงามนะคะ ของเกาะช้างนะคะ ไปแบบ โอ้นักท่องเที่ยววันนี้เราดีใจกับผู้ประกอบการ ทุกแห่งนะคะดีใจ ทุกคนจะยิ้มได้เพราะว่า ช่วงที่โควิดปิดโรงแรมปิดอะไรกันก็ประมาณ สามเดือนนะคะ ก็ลำบากกันนะคะแต่ก็โชคดีที่มีนักท่องเที่ยวนะคะนี่ โอ้ ดีใจนะคะดีใจกับผู้ประกอบการและร้านอาหารที่หน้าหาดนะคะ อืม นะคะ เกาะช้างของเรานะคะ นี่ นี่ บาร์บีคิวนะคะ สดๆปลาตัวใหญ่ๆอาหารสดๆนะคะ
ครับ
นะคะที่หน้าหาดเห็นชัดไหม เดี๋ยวสันตินาให้ดูนะคะนี่บรรยากาศดีไหมล่ะเกาะช้าง ดีสุดๆค่ะมาเที่ยวกันเยอะๆเลยค่ะ เกาะช้างนะคะ เกาะช้าง Thailand มาเลยค่ะ <laughs> พี่เต็มเต็มนี่นี่ค่ะสวยไหมคะสวยมากกับบรรยากาศริมทะเลนะคะ วันนี้คลื่นดีนะ คลื่นดีแล้วสดใสนะคะ อืมนักท่องเที่ยว อันนี้ นี่ใต้ใต้ต้นปอทะเลนี่ นะคะ โรแมนติก นะคะสำหรับคนมีคู่โรแมนติกกับอ่ากับครอบครัว
มาลูกมาแล้ว
อ่านะคะโอ้ no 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 นะคะ ศศินาก็สนุกไปคนเดียว <laughs> ไลท์ ไลท์สนุก นะนะ สนุก นี่คู่คู่คู่รัก ชาวต่างชาตินี่น่ารักค่ะทั้งคู่ทั้งคู่ โรแมนติกค่ะนี่เครียด ขอให้มีความสุขนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ มามาพักกี่วันนะคะเนี่ย
ก็ช่วงนี้กลับบ้าน
อ๋อพรุ่งนี้
มาแปดคืนนะคะพี่
อ๋อมาแปดคืนเนาะ
วันนี้คืนสุดท้ายค่ะ
อ๋อคงมีความสุขนะ พี่ขอให้มีความสุขในการมาเที่ยวเกาะช้างวันนี้
ค่ะพี่นะคะพี่พี่อยู่กี่
พี่พี่อยู่ที่นี่
อ๋อพี่อยู่นี่เหรอคะโอ้ยดีจังเลย
จ้ะ พี่เปิดอ่าร้านซักรีด ค่ะพี่อยู่นี่แล้วพี่ก็จะมา live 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 present เกาะช้างของพี่
อ๋อค่ะ
ช่วงนี้มาด้วยนะต้องมา
นี่นะคะนี่นะ
เอาเอา present present ให้พี่หน่อย
อ่ะ present ให้ให้พี่กันหน่อย
เกาะช้างสวย
อันนี้ สวยไหมคะเกาะช้าง
ครับ ครับสวยอาหารอร่อย
รู้สึก อ่าอาหารอร่อยนี่อ่าซีฟู้ดต่างๆ
มีส้มตำ
ส้มตำ
แซ่บมาก
แซ่บมาก <laughs> นี่ดีใจไหมคะฝรั่งพูดไทยชัดมากประเทศอะไรคะ
เป็นคนเยอรมันครับ
จ้าเยอรมันโอ้ welcome Thailand เกาะช้าง
ชอบมาก
ชอบมากนะคะโอ้ยขอบคุณนะคะที่ present ให้
ครับ
ค่ะ
สุขมากครับ
ขอบคุณนะคะบ๊ายบาย
ความสุขมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เช่นกันค่ะ ไปแล้วสวัสดีนะไปต่อ โอ้ดีใจนะคะเจอกับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาแล้วมีความสุข โรแมนติกนะคะ ศศินาก็ alone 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 ริมหาดและนี่ก็จะเป็นของเอ่อ เดี๋ยวขอเบรกพักแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นของ แสงตะวันรีสอร์ทนะนะคะ นี่ นะคะ ดูดูอาหารว้าวนี่ค่ะ อาหารนี่โรแมนติกไหมคะ นี่ค่ะแสงตะวันรีสอร์ทค่ะร้านอาหารชายทะเลนะคะ มีทุกอย่างค่ะมีสลัดมี เอ่อ อะไรนะ อ่า อ่าอ่าอ่าอะไรวะ หอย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 อะไรที่กินใบกระกับใบกระถิน <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ พี่ขอ present หน่อย
ค่ะ
จ้ะอันนี้แสงตะวันรีสอร์ทนะคะร้านอาหาร หน้าทะเลมีกุ้งมีหมึกมีปลาสดๆนะคะมีเรือใหญ่นะคะ โอ้สวยมากสวยมากสวยมาก
จะมีเป็นหมึกย่างค่ะ
อ่านั่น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 นะคะ
แล้วกุ้งกุ้งไอตัวใหญ่
อืมมีหอย มีกุ้งมีหมึก โอ้ปลาสากตัวใหญ่มากนะคะปลาสากตัวใหญ่มากนะคะ นี่มีหอย อ่า นี่ศศินาจะให้หันเห็นชายทะเลนะคะ อ๋อ นักท่องเที่ยว เราเห็นนักท่องเที่ยวมีความสุขเราก็มีความสุขนะคะนู่นกับชายทะเลนะคะอ่าส่วนนี้เป็น บาร์
Police in helicopter,
มาค่ะ
I search for marijuana.
ฟังเพลงเพราะๆนั่งดื่มนะคะ
Policemen in the street, searching for cali weed.
นี่ อ่า
Policemen in the field,
ส่วน ด้านใน จะเป็นอ่า โซนนี้จะเป็นอ่า
แสงกลับไปแล้ว
อ่า ที่นั่งทานอาหารอาหารเช้า breakfast ตอนเช้านะคะ ของอ่าลูกค้าที่มาพักตอนเช้านะคะ นี่ breakfast นะคะ มีส้มตรงส้มตำนะคะ อ่ามีทุกอย่างเอ่อเกาะช้างเป็นสีอ่าแหล่งอุดมสมบูรณ์นะคะ อาหารทะเลสดๆนะคะ อืมเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม นะคะโอ้สวยนะคะ แสงตะวันรีสอร์ทนะคะมีทั้งห้องพักและร้านอาหารนะคะ มาอุดหนุนค่ะ สวยค่ะ นี่ สวย นี่ นี่ดูป้ายดูป้ายค่ะ ดูป้ายอาหารนะคะ พี่คะ sorry sorry นี่นะคะ ร้านอาหารนะคะป้ายร้านอาหารนะคะนี่ ดู เห็นไหม โอ้เพื่อนๆคงจะเวียนหัวพอจีนาเดินเร็วนี่นะคะ แสงตะวันรีสอร์ทนะคะ นี่ เห็นนะคะ ป้ายภาษาอังกฤษก็มีนะ ตะวันรีสอร์ทนะคะ อ่า ได้ ร้านเป็นละป้ายอาหาร ด้านนู้นเป็น ทางลงได้ค่ะ ขึ้นไปก็จะเป็นถนนใหญ่แล้วเดินลงมานะคะเดินลงมาก็จะเจอกับอ่า ทะเลนะคะนี่ เดี๋ยวพี่นาหันให้ดู นะ สวยไหมยอดเยี่ยมมากนะคะ แต่พี่นามองนาฬิกาเดี๋ยวไลฟ์ยาว <laughs> พอไลฟ์อ่าคลิปหนึ่งก็จะไลฟ์อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้านาที อ่ะพบกับเด็กน้อยหน่อยหนุ่มน้อยหนุ่มน้อยหรือสาวน้อยนี่นะคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ <laughs> หนี เด็กหนี เด็กหนีเด็กหนีศาสนา นี่ค่ะเดี๋ยวไปดูน้ำทะเลนะคะ อ่ะโดดจุ๊บ นะคะ นู่นค่ะ สวยไหมคะ สวย สวยมาก สวยมาก กับแสงไฟนะคะ อ๋อโน่น เนี่ย นะคะ สวย เดี๋ยวไปดู คลิปติดปาก ก็เดี๋ยวศศินาไลฟ์สุดแค่ Fifteen Palm แล้วเดี๋ยว กลับไป เอ่อไลฟ์ตรงที่คชาเพื่อไปให้เอ่อดูดนตรีนะคะดนตรีสดนะ วันนี้ที่ฟิฟาร์มมีลูกค้าไหม โอ้มีอ่ะมี มีมี มีนะคะ โอ้ นี่หน้า หน้า ฟิตฟาร์มค่ะหน้าทะเลนะคะหน้าทะเล พระอาทิตย์กลับบ้านไปแล้วนะ แต่ก็ยังเห็นแสงบ้างนะคะโน่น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  นะคะหมุนกล้องเร็วเดี๋ยวเดี๋ยว ศศินาขอโทษหมุนกล้องเร็ว นะโน่นแล้วทีนี้หันมาค่ะ ฟิตตินปากนะคะมีลูกค้าบ้างนะคะน้อง อ๋อนะคะ แต่วันนี้ศศินา เดี๋ยวให้ดู นะคะ พอมีลูกค้าค่ะ ชาวต่างชาติที่เขาตกค้างอยู่บน ประเทศไทยนะคะเพราะว่ายังให้บินข้ามกันไม่ได้นะคะ สิ้นปีนี้หวังว่าจะ บิน บินข้ามมา ได้ก็เมืองไทยก็จะดีขึ้นเนาะ ทุกประเทศก็เราก็หวังว่าทุกประเทศจะดีนะคะ นี่ นะ โอเคศศินาจะจบไลฟ์จบไลฟ์ตรงฟิฟทีนฟาร์มนะคะฟิฟทีนฟาร์มจบไลฟ์ตรงนี้แล้วเดี๋ยวศศินาไปไลฟ์ตรงกระชาต่อให้ดูดนตรีสดนะคะโอเค bye bye เพื่อนๆกับศศินาซักอบรีดเกาะช้าง Thailand โอเค bye